สวัสดีครับ พิกัดเชิงขั้วในคลิปนี้เนี่ยเราจะเรียนกันเกี่ยวกับกราฟบางรูปที่สำคัญนะในระบบพิกัดเชิงขั้ว มาดูครับว่าบางรูปที่สำคัญนะถ้าเปรียบเทียบกับนะตอนเรียนในชั้นม.ปลายนะเรียนเกี่ยวกับพาราโบลาวงกลมวงรีไฮเปอร์โบลานะ อันนั้นก็เป็นกราฟที่สำคัญบางรูปในระบบพิกัดฉากนะ จำรูปแบบสมการและเขียนกราฟได้เลย ในเรื่องของพิกัดเชิงขั้วก็เหมือนกันนะมีกราฟนะบางรูปที่นะจดจำรูปแบบแล้วก็จำลักษณะกราฟ นะเตรียมไว้ประยุกต์ใช้งานได้เลย รูปที่หนึ่งนะ กราฟเส้นตรงในระบบพิกัดเชิงขั้วนะ ลักษณะของสมการก็คือมุมเป็นค่าคงตัวนะ เซตาเท่ากับเซตาศูนย์มีกราฟเป็นเส้นตรง ทำมุมเซตาศูนย์กับแกนเชิงขั้วนะ ในตัวอย่างนี้ก็คือสมการเส้นตรงนะเซตาเท่ากับ พายส่วนหก นะก็เป็นเส้นตรงนะ กราฟตัวจริงถ้าไม่ระบุโดเมนเนี่ยนะ มันจะเป็นเส้นตรงทั้งเส้นเลยนะแต่นี้ก็แนะนำว่าโปรแกรม GeoGebra สามารถกำหนดขอบเขตของ ค่า r ได้นะ รูปแบบแรกนะถ้าเจอในระบบพิกัดเชิงขั้วนะมุมเป็นค่าคงตัวกราฟเป็นเส้นตรง รูปแบบที่สองนะ r เป็นค่าคงตัวนะ r เท่ากับ k k มากกว่าศูนย์นะจะเป็นวงกลมนะรัศมี k จุดศูนย์กลางศูนย์ ศูนย์ ในตัวอย่างนี้ก็นะวงกลมรัศมีสองนะ หมายเหตุนะ r เท่ากับลบสอง นะ ได้กราฟวงกลมรูปเดียวกันนะ ในคลิปต่อๆไปก็จะมีคำว่านะสมการเทียบเท่านะให้กราฟรูปเดียวกันทำนองนี้ นะเพราะฉะนั้น r เป็นค่าคงตัว กราฟวงกลม รูปแบบถัดไปนะ r เท่ากับ สอง เค sin เซตานะ อันนี้ก็ขอเอาข้อสรุปอย่างง่ายมาพูดนะ r เท่ากับ สอง เค sin เซตา k มากกว่าศูนย์มุมครบรอบของมันเอาแค่ศูนย์ถึงพายเนี่ย จะเป็นกราฟวงกลมนะ รัศมี k นะ k มากกว่าศูนย์นะตอนนี้ ถ้าสัมประสิทธิ์ตัวนี้เป็น สอง เค นะมันก็เป็นกราฟวงกลมรัศมี k จุดศูนย์กลางอยู่ที่นะ จุดนี้นะ k แล้วก็พายส่วนสอง เพราะรูปแบบนะ r เท่ากับ สอง เค sin เซตา กราฟเป็นรูป วงกลมเนี่ย แล้วก็มีเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่บนแกน y นะถ้าพูดแบบพิกัดฉาก กรณีนะสัมประสิทธิ์ตัวนี้เป็นลบเห็นไหม นะเมื่อกี้สรุปไว้ให้ว่าถ้า k เป็นบวกคืออะไรถ้าเป็นลบนั้นนะนะ ก็จะกลายเป็นวงกลม นะเพียงแต่ว่าเนี่ยมันพลิกกลับลงมานะคำว่าพลิกกลับเนี่ยนะมันขึ้นอยู่กับโดเมนของการพลอตกราฟด้วยนะนี่เรามองในมุมในช่วงนี้นะ ก็เอาคร่าวๆว่า นะรูปแบบนี้จะเป็นกราฟ วงกลมนะ absolute ของตัว k นะสองคูณลบหนึ่งนะก็เป็นวงกลมรัศมีหนึ่ง r เท่ากับ สอง เค cos เซตา กรณี k มากกว่าศูนย์นะก็จะได้กราฟวงกลมเหมือนกันนะเพียงแต่ว่า นะ จุดศูนย์กลางอยู่บนแกน x นะ วงกลมรัศมี k นะหมายถึง k เป็นบวกนะ นะถ้ากรณีทั่วไปก็อาจบอกว่า วงกลมรัศมี absolute k นะเพราะถ้าเจอรูปแบบ r เท่ากับ สอง เค cos เซตาเป็นวงกลมนะ เส้นผ่านศูนย์กลางอยู่บนแกน x คำแนะนำในการวาดกราฟนะคลิปก่อนหน้านี้ให้คำแนะนำไปแล้วนะ จำรูปแบบสมการวงกลมนะ อ้างอิงด้วยจุดนะสองจุดนะมุมเป็นศูนย์ r เป็นสี่ นะมุมเป็นพายส่วนสอง r เป็นศูนย์ได้ครึ่งซีกละแล้วก็วนครบรอบมาที่นี่พายนะ กรณีสัมประสิทธิ์เป็นเลขลบนะ ช่วงของมุมเหมือนกันนะ จะได้วงกลมนะอีกด้านหนึ่ง อันนี้ก็คือวงกลม รัศมีนะ absolute ลบหนึ่งความหมายอย่างนี้ จะจะมองว่านะรัศมีหนึ่งเส้นผ่านศูนย์กลางยาวสองหน่วยถูกทั้งคู่ นะรูปแบบอย่างง่ายเมื่อกี้นี่นะพื้นฐานก็เส้นตรง วงกลมนะ ถัดไปก็เนื้อหาพิกัดเชิงขั้วจะมีรูปแบบที่แปลกไปจาก พิกัดฉากนะ Cardioid นะรูปแบบการรับเสียงของไมโครโฟนนะ Limacon นะ โครงสร้างของสมการนะรูปแบบสมการก็คือ a บวก b sin เซตานะตรงนี้เน้นว่าครบรอบได้รูปนะก็คือศูนย์ถึงสองพาย นะ หรือนะ r เท่ากับ a บวก b cos เซตานะมุมในช่วงศูนย์ถึงสองพายก็ได้รูป เต็มของมันนะ นะเงื่อนไขนะ a กับ b เป็นยังไงจึงเรียกว่า cardioid นะหรือเรียกว่า Limacon ก็มาดูกัน กรณี absolute A เท่ากับ absolute B เนี่ยก็แปลว่าสัมประสิทธิ์ตัวนี้นะเป็นบวกก็ได้เป็นลบก็ได้นะ แต่ว่านะเอาอย่างเป็นเลขบวกเนี่ยจะได้เข้าใจง่ายกัน absolute A เท่ากับ absolute B เรียกว่า cardioid เนี่ย เส้นสีแดงนะสอง sin เซตา สองบวกสอง sin เซตา คำแนะนำในการพลอตกราฟนะในคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยนะ มุมเป็นศูนย์นะได้สองแปลว่าออกจากจุดนี้ มุมเป็นพายส่วนสองได้สี่เส้นสีแดงนะ มุมเป็นพายได้สอง ระยะทางสองหน่วยนะ มุมเป็นสามพายส่วนสองได้ศูนย์นะพอมุมสองพายก็กลับที่เดิม นะเราจะอ้างอิงด้วยจุดนะสำคัญอยู่สี่จุด แล้วก็จำรูปแบบว่ารูปแบบนี้เป็น cardioid นะ วน นะ การจำทิศทางของการเคลื่อนที่นะว่าเส้นโค้งนี้เกิดจากมุมในช่วงใด จะถูกอ้างอิงในการใช้งานในเรื่องของนะ หาพื้นที่นะเป็นลิมิตของการอินทิเกรต สามบวกสาม cos เซตานะ absolute A เท่ากับ absolute B นะ มุมเป็นศูนย์ r เป็นหกเริ่มที่นี่ พายส่วนสอง r เป็นสามได้จุดนี้ มุมเป็นพายสามลบสามได้ศูนย์นะ มุมเป็นสามพายส่วนสอง cos เป็นศูนย์ได้จุดนี้ นะเพราะว่าเราจำได้ว่าเป็นรูป cardioid แล้วก็เอาดินสอลากเส้นนะหมายถึงตอนสอบนะ ถ้าจะวาดรูปวาดแบบนี้นะตอนเรียนหนังสือนอกห้องเรียนนอกห้องสอบแนะนำให้ใช้ GeoGebra นะ ดูข้อสังเกตนิดนึงนะ ถ้านะมีพจน์ของไซน์นะ ไกลสุดจะอยู่ทางแกน y ถ้ามีพจน์ของ cos นะค่ามากสุดของ r หรือไกลสุดจากจุดขั้วนะจะอยู่บนแกน x นะ กรณี absolute A ไม่เท่ากับ absolute B นะ ตัวอย่างนี้ก็เอาตัวเลขเป็นบวกนะเอาเข้าใจง่ายจะได้เห็นทิศทางตรงไปตรงมานะ ลักษณะนะการเคลื่อนที่เป็นลักษณะนี้นะ มุมเป็นศูนย์ r เป็นสอง มุมเป็นพายส่วนสอง r เป็นหก มุมเป็นพายไซน์พายเป็นศูนย์เหลือสอง นะจากช่วงนี้วนเข้ามาในนี้เนี่ยเขาเรียกเป็นลูปข้างในเนี่ย คำแนะนำในการเขียนกราฟโดยละเอียดดูคลิปก่อนหน้านี้นะ พนี้ก็เป็นกราฟลักษณะของลิมาซองนะ absolute A ไม่เท่ากับ absolute B อันนี้ก็เป็นลิมาซองเหมือนกันนะเงื่อนไขคือ absolute A ไม่เท่ากับ absolute B เนี่ย มุมเป็นศูนย์ r เป็นสาม มุมเป็นศูนย์มุมเป็นพายส่วนสอง r เป็นห้า มุมเป็นพายนะ r ได้สามนะ สามพายส่วนสองนะสามลบสองเหลือหนึ่งนะอันนี้ก็เป็นรูปลิมาซองนะ มีสองลักษณะนะคือ มีลูปข้างในกับไม่มีลูปข้างในนะ absolute A ไม่เท่ากับ absolute B มีสองเงื่อนไขก็คือเนี่ย absolute A มากกว่า absolute B นะก็เป็นลิมาซองเหมือนกันนะแต่เขาเรียกว่าไม่ผ่านจุดขั้ว สาม มากกว่าสองนะ สี่มากกว่า absolute ลบสามนะเพราะฉะนั้นเส้นสีน้ำเงินเนี่ยเส้นนี้ก็เป็น ลิมาซองไม่ผ่านจุดขั้วนะเส้นสีแดงนะสี่ลบสาม cos เซตานะก็แนะนำการเขียนกราฟอีกครั้งหนึ่งนะ มุมเป็นศูนย์ มุมเป็นศูนย์เนี่ยนะ สี่ลบสามเหลือหนึ่งเห็นไหมมุมเป็นศูนย์ได้หนึ่ง เก้าสิบองศาได้สี่ หนึ่งร้อยแปดสิบหรือพายนะได้เจ็ด สามพายส่วนสองนะ ได้ลบสี่แล้วก็วนกลับที่เดิม อันนี้แหละลิมาซองไม่ผ่านจุดขั้วนะ มีพจน์ของไซน์ไกลสุดอยู่บนแกน y มีพจน์ของ cos นะ ไกลสุดจากขั้วอยู่บนแกน x กรณี absolute A น้อยกว่า absolute B นะ เป็นลิมาซองผ่านจุดขั้วนะบางทีก็เรียกว่าผ่านจุดขั้วหรือจะเรียกว่ามีลูปอยู่ข้างในก็ได้นะ มุมเป็นศูนย์ ได้เก้า มุมเป็นพายส่วนสอง ได้สาม นะจากตำแหน่งนี้มันก็วนลูปเข้ามาข้างในที่นี่เห็นไหม มุมเป็นพายได้ลบสามตำแหน่งเนี้ยนะเกิดตอนมุมเป็นหนึ่งเป็นพาย แล้วก็วนออกนะ มาถึงตำแหน่งนี้แล้วก็วนมากลับมาที่นะการวาดกราฟนะมุมช่วงใดได้กราฟนะ จากพายส่วนสองถึงพายได้กราฟอะไรนะคลิปก่อนหน้านี้อธิบายละเอียดกว่านี้นะ ในคลิปนี้แนะนำการเรียกชื่อแล้วก็จดจำรูปแบบ ก็สรุปอีกครั้งหนึ่งนะ Cardioid ลิมาซองเนี่ยโครงสร้างคือ a บวก b sin หรือไม่ก็ a บวก b cos นะครบรอบเต็มรูปหนึ่งรูปคือศูนย์ถึงสองพาย absolute A เท่ากับ absolute B เรียกว่า cardioid กราฟผ่านจุดขั้วนะ absolute A ไม่เท่ากับ absolute B เรียกว่า limaçon นะ absolute A มากกว่า absolute B กราฟไม่ผ่าน จุดขั้วนะ absolute A น้อยกว่า absolute B นะกราฟผ่านจุดขั้วและมีลูปภายในนะ อันนี้เห็นว่าตำรากระดาษเนี่ยนะเขาเรียกขั้วเฉยๆนะแต่ขอเรียกจุดขั้วนะ ข้อห้านะอันนี้ก็เป็นอีกกลุ่มแล้วนะกราฟเป็นรูปกลีบกุหลาบสาม cos สองเซตานะ ที่ผ่านมาก่อนหน้านี้สังเกตมุมมันเป็นเซตาเฉยๆนะตอนนี้สองเซตา กลีบกุหลาบนะมองดูว่านะเคลื่อนที่ยังไง คลิปก่อนหน้านี้นะสอนวิธีพอตกราฟด้วยนะมุมเป็นศูนย์ r เป็นสาม นะเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆพอตำแหน่งนี้นะผ่านจุดขั้วครั้งแรกตอนที่มุมเป็นพายส่วนสี่ นะแล้วก็ จากนี้วนออกมามาถึงตำแหน่งนี้นะ มุมเป็นพายส่วนสองนะ ศูนย์ถึงพายส่วนสองเนี่ยนะได้เส้นโค้งแค่นี้เองนะ คลิปก่อนหน้านี้แยกสีให้เห็นสีสีด้วยซ้ำนะแต่ในคลิปนี้ก็จำรูปแบบกันนะสาม cos สองเซตา นะ เป็นรูปกลีบกุหลาบนะ ดูเงื่อนไขกันนิดหนึ่ง r เท่ากับ k sin สอง n เซตา หรือ r เท่ากับ k cos สอง n เซตาสัมประสิทธิ์ของเซตาเป็นเลขคู่นะตัวอย่างข้อนี้เนี่ย สัมประสิทธิ์เป็นเลขคู่นะสองคูณหนึ่ง ความหมายขนาดนี้คือ n เป็นหนึ่งนะ สี่คูณหนึ่งได้สี่กลีบ นะอันนี้เป็นลักษณะของ กราฟรูปกลีบกุหลาบนะ ไซน์หรือ cos ต่างกันยังไงก็ดูง่ายๆว่าไกลสุดนะถ้าในเทอมของ cos ไกลสุดอยู่บนแกน x หรือแกน y ตรงไปตรงมานะ เพราะว่ามุมศูนย์เนี่ย cos เป็นหนึ่งนะ นะเพราะถ้าเทอมของ cos นะไกลสุดอยู่บนแกน x กับแกน y กราฟรูปกลีบกุหลาบนะกรณีสัมประสิทธิ์ของมุมเป็นเลขคี่ นะ r เท่ากับ k sin สอง n บวกหนึ่งเซตาหรือ r เท่ากับ k cos สอง n บวกหนึ่งเซตานี่คือเลขคี่นะ จำนวนกลีบกุหลาบนะ สอง n บวกหนึ่งนะก็จำง่ายๆนะจำนวนกลีบกุหลาบตรงกับสัมประสิทธิ์ของมุม การพอตกราฟเนี่ย มุมเป็นศูนย์ r เป็นสี่เห็นไหมเคลื่อนที่เนี่ยนะแล้วก็วนเข้ามานะ ศูนย์ครั้งแรกตอนไหนตอนที่มุมเป็นพายส่วนหก ลักษณะกราฟเป็นแบบนี้นะแล้วก็มาหยุดเนี่ยแล้วก็เริ่มใหม่ นะเพราะฉะนั้นการพอตกราฟนั่นนะนะถ้าใช้ GeoGebra เราก็สามารถเปลี่ยนจากศูนย์ถึงนะ มุมที่เราต้องการได้เพื่อดูว่าแต่ละช่วงเกิดเส้นโค้งณตำแหน่งไหนนะ แต่ในคลิปนี้นะจำรูปแบบกันนะรูปแบบกลีบกุหลาบนะ K sin นะเลขคี่คูณเซตานะ R เท่ากับ K cos เลขคี่คูณเซตาเป็นรูปกลีบกุหลาบนะจำนวนกลีบกุหลาบเท่ากับสัมประสิทธิ์ของมุม Lemniscate นะ อันนี้เป็นสมการนะ คือถ้ามองแบบนักเรียนม สี่ อ่ะนะ พอเขียน r เท่ากับมันก็เป็นบวกลบ square root นะอันนี้คือกราฟของสมการนะ กราฟของสมการนี้นะเรียกว่ากราฟ Lemniscate นะ r กำลังสองเท่ากับแปด cos สองเซตาอันนี้วาดรูปเต็มวงให้เห็นนะ แต่ถ้าบอกว่ามันเคลื่อนที่ยังไงนะบางทีก็ต้องดูโดเมนเหมือนกันว่า มุมเป็นศูนย์นะได้ตำแหน่งนี้ นะ พอมุมเป็นนะ พายส่วนสี่นะหรือพายส่วนสามพายส่วนหก เนื่องจากมัน r กำลังสองเนี่ยนะมันจะได้สองจุดพร้อมกันบนและล่าง นะเพราะฉะนั้นถ้าจะเขียนกราฟของสมการนะ ก็ต้องมองได้ทีละสองจุดไปพร้อมกันนะแต่ว่ารูปแบบสมการนี้เนี่ยเวลาถูกใช้งานนะเราก็ถ้าบอกว่าหาพื้นที่ปิดล้อมด้วย Lemniscate รูปนี้ เราจะใช้หลักการสมมาตรหาแค่หนึ่งในสี่ พอได้พื้นที่บริเวณนี้แล้วค่อยคูณด้วยสี่ทีหลังเนี่ย ถ้าเราจะประยุกต์ GeoGebra เนี่ยเขียนกราฟของ Lemniscate นะก็ต้อง นะมองเป็น square root นะแล้วก็ เอาโดเมนให้มันนะ เยอะหน่อยเพื่อจะได้ครบทุกรอบนะครบทุกรอบของมัน นะเพราะฉะนั้นการเขียนกราฟ Lemniscate โดยใช้โปรแกรม GeoGebra ก็ต้องประยุกต์กันนิดนะ ถอด root แล้วก็ไปเพิ่มโดเมนให้มันครบรูปนะให้มันเต็มรูป อันนี้หมายถึงเน้นรูปของ Lemniscate นะแต่ถ้าจะหาพื้นที่อ่ะนะ ช่วงของมุมจะต้องตรงไปตรงมานะไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะ อินทิเกรตผิดเวลาหาพื้นที่ปิดล้อมด้วยเส้นโค้งเนี่ย สังเกตกราฟรูปนี้นิดนึงนะเพื่อนะเตรียมความพร้อมสำหรับคลิปต่อไปนะ พับตามแนวแกน x เห็นไหมถ้าพับตามแนวแกน x เนี่ยมันซ้อนทับกันพอดีนะอย่างนี้เนี่ยภาษาของพิกัดฉากเขาเรียกว่าสมมาตรกับแกน x นะภาษาของพิกัดเชิงขั้วเขาเรียกว่าสมมาตรกับแกนเชิงขั้ว นะ เพราะคำว่าสมมาตรของกราฟเราจะได้เรียนกันต่อไปนะ อ่ะหน้าสุดท้ายของคลิปนี้นะก็ยังนะแนะนำให้ไปใช้โปรแกรม GeoGebra นะ ถ้าเป็นครูผู้สอนก็แนะนำให้ นะ ประกอบการสอนนะ เขียนรูปสวยกว่าลายมือ เราเองนะนี่พูดถึงครูผู้สอนเลยนะ วาดรูปสวยกว่า ลายมือเรานะ ถ้าเป็นนักเรียนนั่นน่ะนะประโยชน์ใช้งานมากเลยนะ อยากรู้ว่าเส้นสีแดงด้านบนเนี้ยเกิดจากมุมในช่วงใด เห็นไหมเส้นสีแดงเนี้ยเกิดจากมุมในช่วงใด นะใช้เหตุผลคณิตศาสตร์แล้วก็ตรวจสอบด้วยนะพิมพ์โดเมนของกราฟนะ อ่ะมาดูทีละเส้นนะ เส้นที่หนึ่ง ซี หนึ่ง เส้นสีดำนะ รูปแบบคือนะ absolute A เท่ากับ absolute B นะเป็นรูป cardioid นะ cardioid นั้นไกลสุดอาจจะอยู่ทางแกน y ด้านบวกแกน x ด้านบวกแกน y ด้านลบหรือแกน x ด้านลบก็ได้ ขึ้นอยู่กับสัมประสิทธิ์ตัว a ตัว b เป็นบวกหรือเป็นลบนะ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะพลอตกราฟ ซี หนึ่ง โดยไม่ใช้ GeoGebra ก็ต้องดูว่ามุมเป็นศูนย์ ได้จุดนี้นะเพราะมันลบสองเนี่ย เคลื่อนที่ไปทางไหนมาทางนี้หรือมาทางนี้เห็นไหม นะพอมุมเป็นพายนะ มุมเป็นพายมันวิ่งมาที่นี่เพราะว่ามันลบมาด้านล่าง โปรแกรม GeoGebra นั้นนะเราสามารถควบคุมช่วงของมุมเพื่อดูว่าเส้นโค้งเกิดจาก มุมในช่วงใด ซี หนึ่ง รูปแบบคือ cardioid จำรูปแบบนะ ซี สอง รูปแบบคือ วงกลมนะ เส้นความยาวเส้นผ่านศูนย์กลางสี่นะ ซี สาม ไซน์สองเซตานะมุมทวีคูณเป็นเลขคู่ รูปกลีบกุหลาบนะ มีสี่กลีบ ไกลสุดจากจุดขั้วสองหน่วย เพราะเวลาเรียนเกี่ยวกับพิกัดเชิงขั้วนะในคลิปต่อๆไปนั้นนะ นะจะถือว่านะรูปแบบนี้เป็นรูปแบบมาตรฐานอ้างอิงภาพได้เลยนะ ก็เน้นอีกครั้งหนึ่งเหมือนกับเราจำได้กราฟพาราโบลา y เท่ากับ x กำลังสองนะ กราฟวงกลมนะ กราฟไฮเปอร์โบลานะจำรูปแบบสมการได้แล้วเขียนกราฟเลยพิกัดเชิงขั้วก็เหมือนกันนะ ซี หนึ่ง Cardioid ซี สอง วงกลม ซี สาม กลีบกุหลาบ แล้วก็วาดกราฟกันนะ คลิปต่อไปนะก็เป็นเนื้อหาภาคตัดกลวยในเรื่องของสมมาตรนะสมการเทียบเท่า แล้วก็จะตามต่อเนื่องไปด้วยพื้นที่ปิดล้อมด้วยเส้นโค้งนะสำหรับคลิปนี้ก็เนื้อหาเอาเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ